ยืนทำอะไรอะครับน้อง
ยืนซ้อมบางงานค่ะ
เข้าไปได้นะครับ
เข้าไปได้เหรอคะอย่างเข้าไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับเข้าไปได้
อ๋อเขาจะไม่ป้อยหนูใช่ไหมคะ
ไม่ป้อยครับน้องเข้าไปได้เลย
อ๋อเข้าไปได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ไปแล้วนะคะ มื้อนี้สาวกรุงเทพอยู่ในงาน Craft Bangkok สองพันยี่สิบห้า จัดโดยสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยโหชุดนี้ดูกิ๊บเก๋มากอะสุคน แต่ใส่ไม่ได้ดอกดูจากหุ่นละ คอร์ดเป็นคนอุบลใครแหน่ค่ะ น่าจะคุยกันรู้เรื่องหน่อย คนที่ไหนคะ คนกรุงเทพค่ะ
เวลาไปทำนาถือข้าวถือใส่กระติบข้าวใส่น้ำ
เอาใส่กับข้าวไปให้ ให้ไปนา
<laughs>
โหกระเป๋านี้ทำจากเสียเลยเหรอคะพี่ สาดอ๋อ <laughs> สีส้มก็งามนะคะ สีชมค่ะ เสียบสีจี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะ
อันเนี้ยมันจะเป็นตัวเสื้อที่ยังไม่ประกอบครับ
อ๋อแล้วอันเนี้ยหนึ่งจุ่มเนี่ยค่ะทำนานไหมคะ
ตัวประกอบ มันขึ้นอยู่กับขนาดครับ อย่างเงี้ยหนึ่งชั่วโมง
อันนี้บายได้ไหมคะ
ได้ได้จากที่ไหนคะเนี่ย
<laughs> เป็นคนกรุงเทพค่ะ
บายได้ไม่ได้ว่า
บายได้ <laughs> น่ารักอยู่นะเนี่ย <laughs> และภายในงานยังมีสินค้าให้เลือกอีกตั้งหลากหลาย ก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้ทำหลายอย่างเลย อย่างอันนี้ก็เป็นการทำพวงกุญแจบล็อกไม้บาติก โอ้โหถือเก่งจังเลย <laughs> แรงบันดาลใจอะไรไม่รู้ถึงได้ทำ อุ๊ยงัวตัวนี้ก็ตาฮักเนาะ อยากได้น่ะ ร่วมสัมผัสเสน่ห์งานคราฟต์ไทยได้ที่งาน Craft Bangkok สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ที่ชั้น แอล จี ฮอลล์ ห้า ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และร่วมสนับสนุนงานหัตถกรรมไทย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์หรือบ้านฟ้าของ SACIT ได้เลยนะคะ มาชมมาซบกันเยอะๆนะคะ ผลงานคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอีหลี